สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พามาเยี่ยมมานาเฮาอีกครับ มื้อนี้มีกิจกรรมครับ มีการ พบปะกันมีการกินข้าวกินน้ำครับ ตอนนี้คณะนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลเพิ่นมา เยี่ยมมานาเฮาครับ มากินข้าวกินน้ำกัน ตอนนี้มีจักคนครับ
แปด
แปดครบเนาะแปดครบแซ่บบ่น้อบาด
แซ่บ
<laughs> เออ อาที่น่ากินเขามีหยังบัด
แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้
แกงหน่อไม้ส้มตำ ซุปหน่อไม้ค่ะ
ซื้อหน่อไม้
อันนี้นะคะ หมกปลาซิว
หมกปลาซิว
หมกปลาซิวอูปลาบอก
อ๋อ
แกงหน่อไม้
มีอย่างอีกนี่
เอานี่ก้อยหอยอ๋อเอา
ไข่เจียวค่ะ
ทาง พยาบาลกินก้อยหอยอยู่บ่
กินค่ะ
กินค่ะ
บ่เหลือเนาะแต่ว่ามันสุกบ่มีปัญหาเนาะ
ของสุก
ของสุกแล้วเป็นตัวอย่าง
อร่อย อร่อยมากค่ะ โดยเฉพาะน้ำนี่นะคะ
โอ้
มานาเฮา อร่อยมาก
โอเคครับขอบคุณครับพอดีมานาเฮามีร้านกาแฟเนาะ กาแฟมีชาเขียวทุกอย่าง ครับ
แพตตี้
อ้าว กินเลยครับตามสบายครับ มื้อนี้อบอุ่นครับสมกับสโลแกนของมานาเฮามานาเฮาคือชีวิต ชุมชนผู้คนความรัก ตอนนี้เราเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามาใช้สถานที่มาร่วมด้วยนี่ก็ดีใจที่คณะนักศึกษามา เยี่ยมมานาเฮาครับเป็นกันเองครับตามสบายครับ โอเค ที่เฮาสิเบิ่งทางพุ่นครับบัดนี้ ทางพี่เลี้ยงเป็นทางอสม.ทางกลุ่มแม่บ้าน อ๋อมื้อนี้ มาลองสารพันนำบ่ครับนี่ มาเบิ่งการลองสารพันเนาะ มื้อนี้สิมีการซ้อมสารพันอยู่มานาเฮาครับ นี่ทางคณะ อันพี่เลี้ยงครับ ลองสารพัน มื้อนี้ก็มากินข้าวอยู่มานาเฮาก่อน ครับ สักครู่ก็กินข้าวอิ่มแล้วก็มีการลองสารพันครับ นี่ผู้นำครับพออนุรักษ์สารการครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องพุ่นว่า
ครับ
สารพันก็คือกัน ท้องบ่อิ่ม อันสารพันก็บ่ม่วน คันท้องอิ่มนี่จักเสียงผู้ใดก็มีแต่ผู้เสียงดังๆล่ะบัดนี้
แซ่บบ่น้อเฮาบัดนี้ ยายจีแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
พุ่นยายเหี่ยมคือบ่สนน้อยายเหี่ยมคือบ่สนเนาะบัด เป็นบ่หิวบ่
ตัวนี้มักหยัง
ฮะ
มักหยังนี่
มาผักหวาน
ที่อ๋อ
นี่ไหนให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำแหน่
มักผักหวานภูหรือผักหวานบ้าน
นี่ผักหวานบ้าน
อ๋อ
ผักหวาน
อืมๆๆๆ เออๆ
แซ่บบ่ครับบ้านแซ่บบ่
บ่เบื่อตัว
ผักหวานบ้านบ่เบื่อ
บ่คือเห็ดมันต้องเสื่อมแม่นบ่
บ่เบื่อค่ะ
บ่
ผู้ใดไปออกกับเห็ดบ่ลงเจ้า
ปลอดสารค่ะ
นั่น
ไปเหรอ
ผู้ใด
เฮียนนี่แหละเฮียนบักมันตายนี่เหรอ
ตกลงตายจากคนแล้วตายจากคน
กินน้ำกันสามคน ตายเด็กน้อยตายก่อน
อ๋อ
ว่า <coughs> คุยกับอัน นายก
พ่อใหญ่นั่นเราเฮียงอันคนยังซุ้มนั่นมาเอาเมียมันต้องเสียม
อืม
เราก็ว่าเราเห็นเราเคยกิน
อา
จะมาแจ้งบ้างนะกินน้ำกัน
บ่แม่นดอกเราจำผิดเห็ดเคยกินมันบ่เบื่อเด้
แมนแมนอยู่ ที่ลงเอาเฮ็ดละงากเด้นี่
แม่น
จุ่มน้อยๆนั่นขาเป็น
อืม
บางทีเห็ดมันบ่คือกันน่ะ
ด่างๆนั่นแล้วว่า
รูป
บ่
ขา
มันสิ
มั่นใจคืออย่าเอา
เป็นตัวปอดแต่หมายังไต่เด้อเฮ็ดละงาก
รูปมันสิคือกัน รูปมันสิคือกัน
ใครบอกใคร
ฮู้อยู่ว่าเห็ดเบื่อมันยังดอกงามจากลองเบิ่งมา
เคยไปเก็บมาจอยนี่ก็เห็นเบียร์ได้น้ำกันตัวบ่อยนะ
บานเห็นว่ามันดอกงามป้อนลูกป้อนไอ้ตัวมันตาย
กำลังเว้าเรื่อง
เลย
เห็ดครับ
เออ
สังทอนี่เพิ่นมีป่าเห็ดมีดงเห็ดใหญ่ครับ
เลยป้อน ป้อน เล็กน้อยก็ คนอื่นกินบ่กินนะแต่ว่าคือจะมันมีภูมิต้านทานเนาะ
บ้านอื่นที่มา
บานเล็กน้อย
อยู่แถวบ้านเราเพิ่นก็ไปเก็บเห็ดก็คิดว่ามันกินได้
บ่มีภูมิต้านทานตายเลย
ก็เลยมีการเบื่อเห็ดกันครับ
แม่อยู่กรุงเทพฯได้
มันเป็นตาตายเด้อ
แม่อยู่กรุงเทพเด้แม่ขึ้นมามือ
อืมเมื่อได้นอนโรงพยาบาลคือกัน
เพิ่นก็ใส่ออกซิเจนไปถ่าแม่แม่มา
แบบแม่แก้วสิเว้าเด้บาดเกี่ยวกับเรื่องหมู่มาเยี่ยมมายาม
พ่อใหญ่สองคน
โอ้
กินข้าวก็ได้
นั่งไปอยู่
มันงามหลายเขียวอมทองอยู่คนละเอา
เขาก็แกงหน่อไม้ค่ะมานาเฮาค่ะ
ที่คนสวัสดี
โอเคครับ
คนสวัสดีสองคนอยู่ธกสนั่นสองคนนั่นแม่ลูกนั่นบ่ได้กินน้ำ
ปกติแม่แก้วเพิ่นก็สิติด ขอบคุณท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่
เราไปวัดพอดี เราบ่กินอยู่เฮียนเดียวกันนี่
ครับขอบคุณท่านผู้ชมครับทุกท่านครับ สวัสดีครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮา
เราถามว่าเอาอีตืมมึงคือบ่มาบ้านจักเที่ยข่อยบ่แม่นอีตืมไรว่า
ขอบคุณครับ